อืม วันนี้ใครอยากจะชุมนุมไปเลยค่ะรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะคะดิฉันบอกแล้วรัฐบาลจากการเลือกตั้งไม่มีการห้ามคนชุมนุมหรอกค่ะทำเลย แล้วการออกมาเนี่ยนะมันก็จะได้ชัดเจนว่าพวกไหนในขณะที่วันนี้บ้านเมืองไม่ได้มีอะไรเลย จะเป็นว่านานายกแต่งตัวไม่สวยเสื้อผ้าหน้าผมไม่นู่นไม่นี่ไม่มีมาเลยไม่มีเอ่อเขาเรียกอะไรนะเอ่อไม่มีประสบการณ์ไม่มีอะไรคือข้อหาเหล่านี้มันไม่สามารถที่จะแบบเอามาล้มรัฐบาลได้หรอกค่ะไอ้พวกปัญญาอ่อน ตื่นเช้ามาเลยนะหัดแดกข้าวหัดแดกกาแฟแดกโจ๊กแดกน้ำเต้าหู้ก็ได้ค่ะไม่ใช่ตื่นขึ้นมาเนี่ยนะแดกแต่ความเครียดแค้นเป็นอาหารเช้ากลางวันเย็น นะคือเหตุผลของมึงในวันนี้ดิฉันบอกว่าขนาดดูแบบแบบไม่ได้ไปอยากดูหรืออะไรเลยนะผ่านผ่านตาเข้ามาก็ยังนึกเลย แบบมึงโตมายังไงอ่ะที่บ้านมึงเอาเพชรดีกรีให้แดกเหรอคะ คือรัฐบาลเนี่ย โดยเฉพาะนายกเขาจะแต่งตัวยังไงเป็นผลกับประเทศไหมอ่ะ ถ้ามึงยอมรับคนที่ใช้อำนาจ นะ ยึดอำนาจรัฐประหารมาจากประชาชนที่ไปเลือกตั้งเข้ามาเนี่ยมึงยอมรับได้แล้วทำไมยอมรับเสื้อผ้าหน้าผมอุ๊งอิ๊งไม่ได้กูไม่เข้าใจเลยมันไปมีประโยชน์หรือว่ามันไปทำคือมันไปทำให้ประเทศนี้เนี่ยนะมันมันมันไปเดือดร้อนอะไร ไม่ต้องห่วงละค่ะระดับเนี้ยเขามีสไตลิสต์ แล้วถ้ามึงอยากจะแต่งตัวแบบไหนมึงก็แต่งเองค่ะมึงไม่ต้องมานั่งบอกว่าอุ๊งอิ๊งทำไมไม่นู่นไม่นี่ คิดดูนะคะว่าแต่งตัวอย่างนี้ก็ด่า ทำไมไม่คิดล่ะคะว่าเสื้อผ้า ที่เขาเอาผ้าไทยที่ชาวบ้านเขาทำเขาทอเนี่ยกว่าจะได้มาแต่ละผืนเนี่ยมาอยู่บนตัวนายกต่างชาติเนี่ยเขาตะลึงงึง อึ้งทึ่งกันหมดมีแต่พวกมึงนั่นแหละค่ะ ในขณะที่ว่านายกแต่งตัวอย่างนั้นอย่างนี้มึงใส่เสื้ออะไร มึงเคยอุดหนุนอะไรที่มันมาจากฝีมือคนไทยกันไหม ที่มึงใส่อยู่เนี่ยก็เป็นของอะไร แต่วันนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาต้องการที่จะส่งเสริมผ้าไทยต้องการอุดหนุนนะคนไทยชาวบ้านที่เขาเป็นงานฝีมือเป็นอะไรเงี้ยเขาผิดตรงไหน และการที่วันนี้เนี่ยบอกว่า ทักษิณมาอย่างนั้นอย่างนี้ทักษิณเนี่ยเขาจะมาช่วยประเทศชาติก็ไม่ได้ มึงต้องกลับไปเลี้ยงหลานมึงไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวชั้นสิบสี่นู่นบลาบลาบลา และประเทศก็เดินหน้าไปเรื่อยๆมึงไม่เหนื่อยกันบ้างเหรอ มันมันมันมีประโยชน์อะไรกับประเทศเอาถามจริงๆนะบอกอุ๊งอิ๊งใส่ชุดอย่างนั้นใส่ชุดอย่างนี้ไม่ต้องเสือกค่ะจริงๆอุ๊งอิ๊งจะใส่เสื้อตัวละแสนก็ได้ เขามีเงินใส่ ทำไมเขาต้องไปหยิบเอาเสื้อผ้าหรือผ้าที่ชาวบ้านทอมาใส่ เพื่อให้เป็นที่ได้ได้ติดตัวเขาเนี่ย กูถามว่าระหว่างมึงเอาไปใส่จะมีนักข่าวที่ไหนถ่ายไปลง ระหว่างที่มึงเอาไอ้นู่นเอานี่ไปสมมติมึงเอาเสื้อผ้าเนี่ยชุดเดียวกันกับอุ๊งอิ๊งไปใส่กูอยากจะรู้นะว่ามีนักข่าวที่ไหนอยากใส่อยากจะไปถ่ายรูปมึงไปลงโซเชียล แต่วันนี้ความเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่แค่ขึ้นมาบริหารประเทศ ก็ยังทำตรงนี้อีกก็แม่งก็ไม่พอใจอีกถ้าเขาไปใส่เสื้อแพงๆเป็นแบรนด์ก็หาว่าเขาอวดรวยความจริงความรวยของเขาไม่ต้องอวดเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าเขารวยตระกูลเขารวย ก็มึงไม่มีไม่รู้จะหาเรื่องอะไรมาพูดไม่รู้จะหาเรื่องอะไรมาแซะ เขาเอาลูกไปวิไปลูกเขาไปรับวิ่งเล่นที่สนามหญ้าก็หาว่าอย่างนู้นอย่างนี้แล้วเป็นไงคะ นายกรัฐมนตรีที่สามีเขาเอาลูกไปรับเขาหลังเลิกงานแล้วเด็กก็ไปวิ่งเล่นที่สนามหญ้าไปด่าไปทอเขาแต่ในขณะเดียวกันนักลงทุนก็มาลงทุนเวลาที่ไปต่างประเทศหรือแม้กระทั่งแขกวันนี้แขก น่าจะเป็นแขกคนแรกนะคะประเทศแรกของรัฐบาลคือสิงคโปร์มาเนี่ยเป็นไงคะมึงไปดูสิมึงไปแหกตาดูบรรยากาศ พวกพวกมึงมันเป็นห่าอะไรกัน คือถ้าไล่รัฐบาลเสร็จแล้วเนี่ยมึงจะเอาใครมาแทนนายกมึงบอกกู วันนี้ถ้ายึดอำนาจเนี่ยนะมันไม่ได้ง่ายแล้วถ้ามันง่ายอย่างนั้นบ้านป่ามันไม่สะบักสะบอมขนาดนี้หรอก แล้วที่สำคัญก็เลยก็คือมึงทำไมไม่เคารพเสียงของประชาชน รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยถ้ามีคนมาไล่กล่าวหาว่าผิดก็ให้กระบวนการนู่นนี่นั่นกระบวนการยุติธรรมกฎมงกฎหมายอะไรจัดการไปสิมึงก็ยื่นไปสิศาลอะไรต่ออะไรไปยื่นกกตกกตส่งเรื่องศาลรัฐธรรมนูญ ก็จบจะยุบพรรคยุบอะไรถ้าเป็นไปตามนั้นกูจะไม่ว่ามึงเลยใช่นายกนายกสิงคโปร์มาไทยค่ะพร้อมคู่สมรส เห็นไหมคะ คือเวลาที่ประชาชนเขาไปเลือกตั้งใช้หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของเขาเนี่ย แล้วพวกมึงไม่พอใจพวกมึงก็จะมาไล่ แล้วมึงเคยเห็นหัวพวกกูบ้างไหม และกลับกันทุกครั้งที่มีการยึดอำนาจนะคะ พอมีการเลือกตั้งพวกมึงเคยชนะไหม มึงเคยที่จะได้ขึ้นสู่อำนาจโดยที่พวกกูเนี่ยนะถีบมึงเข้าสภากันบ้างไหม ทุกครั้งที่มึงยึดอำนาจเสร็จเนี่ยมึงเขียนรัฐธรรมนูญแล้วปล่อยให้มีการเลือกตั้งมีใครเลือกมึงกลับมากันไหม มึงไม่แก่เหรอคะไอ้ควาย เสือกทำไม กูจะพามอะไรก็อยู่ในช่องของกูเป็นส้นตีนอะไรคะกูไปเชิญกูไปจุดธูปเรียกมึงเหรอ อ่ะ ทีมงานคะแคปไอ้นี่ให้หน่อยค่ะพร่ำอะไรละอีแก่แก่ไปหนักหัวมึงเหรอคะ มึงก็จะอยู่อย่างนี้ไม่ต้องแก่เลยเหรอคะไอ้ควาย ขอโทษนะคะเป็นส้นตีนอะไรมากไหมคะ ที่นี่เป็นเพจผู้หญิงคันปากค่ะ ฟังไม่ได้ก็ออกไปค่ะหรือจะให้เขาเอาตีนถีบออกไปคะ กูจะพากอะไรก็เรื่องของกูค่ะโคตรดีอ่ะพากยังไงก็ยังมีคนเข้ามาฟังค่ะไอ้ส้นตีน เออ เสือกชิบเป๋ง อ๋อขอโทษนะคะ <laughs> งั้นก็ขอโทษด้วยค่ะแหม <laughs> นะฮะ อ่ะทีนี้เมื่อสักครู่ขอโทษนะคะนึกนึกนึกว่าว่าดิฉัน <laughs> ว่าว่าไหมอ่ะ ทีนี้เนี่ยนะคะดิฉันจะบอกอย่างนี้ค่ะว่า พวกเนี้ยคิดอยู่อย่างเดียวค่ะ ถ้าสมมุติว่าสิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยนะมันดี คือเขาเห็นว่าโอ้โห คือบ้านเมืองแม่งจะแย่ สองม็อบแม่งจะปะทะกันแม่งจะต้องตีกันบ้านเมืองจะต้องชิบหายวายวอดปานประหนึ่งยิงจรวดมิสไซล์ใส่กันถล่มกันบ้านช่องพังชิบหายวายวอดไม่มีค่ะ และไอ้พวกนี้ก็จะออกมานะเป็นกรรมการค่ะเป็นโอ้โหอัศวินขี่ม้าขาว นะเสร็จแล้วก็มากดหัวพวกกูแล้วก็ไปเขียนกฎกติกาแล้วให้พวกกูออกไปเลือกตั้ง ถามจริงๆค่ะ ถ้ากูเห็นว่าพวกมึงดี นะคะ ถ้าเห็นว่าพวกมึงดีทำไมเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยทำไมมึงไม่เคยได้เข้ามาเลยถ้าเป็นเสียงประชาชนเนี่ยลงเลือกตั้งแต่ละครั้งมึงไม่เคยได้รับเลือกมาเลย นะ ดังนั้นจะบอกอย่างนี้ค่ะว่า ดูปีหกหก ปีหกหกเนี่ยแม้แต่พรรคก้าวไกลที่ชนะเนี่ยก็ไม่ใช่พวกมึงอะนะพรรคก้าวไกลตอนนั้นก็ชนะ ทำไมไม่เป็นพวกมึงชนะล่ะมันจะได้ไม่ต้องยุ่งยากอย่างนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเนี่ยนะคะจะเอาความคิดของตัวเองแล้วมาบอกเฮ้ยประเทศนี้มันไม่ไหวแล้วกูต้องออกแล้ว ก็ถามว่าใครใช้มึง กูต้องการเหรอกูวอนที่ไหนไม่มีกระบวนการยุติธรรมเนี่ยควรจะปล่อยให้มันดำเนินการไปให้เข้ารูปเข้ารอยให้มันสามารถที่จะแบบขับเคลื่อนไปได้เนี่ยมันก็จบแล้ว จริงๆแล้วพวกที่ไม่เคารพเสียงประชาชนคือพวกมึงค่ะ เพราะว่าเสียงหรืออำนาจของประชาชนอย่างกูเนี่ยมันมีได้แค่ปีละครั้งละสี่ปี มึงยังไม่ให้เลย เพราะฉะนั้นถ้ามึงพวกมึงดีเนี่ยในการเลือกตั้งแต่ละครั้งมึงเคยชนะไหม และเพื่อที่จะเอาคนของตัวเองเข้ามาบริหารมึงก็ต้องทำทุกวิถีทางจนเกิดประเด็นเกิดอะไรต่ออะไรจนประชาชนออกมาไล่เสร็จแล้วมึงก็จัดการเขาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกเลยว่าถ้าพวกถ้าเกิดว่าการยึดอำนาจหรือนะคะการที่เซาะร่องไปสู่ตรงนั้นเนี่ย เพราะว่ารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าถ้ามันมีการเลือกตั้งปกติธรรมดาเนี่ยกูไม่เคยได้เข้าละค่ะ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ ดิฉันถึงบอกว่าชั่วโมงนี้ใครอยากลงถนนก็ยกมือขึ้นค่ะ นะโดยเฉพาะการลงถนนที่ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติและเหตุผลในการลงถนนคือขับไล่ระบอบทักษิณด้วยข้อหาที่ว่าทักษิณจะมาขายชาติจะยกเกาะกูดให้กับตรงนั้นตรงนี้ทักษิณเหยียบย่ำกระบวนการยุติธรรมดิฉันบอกว่าคนที่เหยียบย่ำกระบวนการยุติธรรมจนทำให้ทักษิณเนี่ยต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศอันนั้นทำไมไม่พูดถึงกันบ้างคะ หนึ่งในนั้นคือพวกมึงหรือไม่ ถ้าจะเอาความโกรธเกลียดของตัวเองมาลงถนนแล้วชวนคนลงถนนเพื่อให้เกิด เสียงสนับสนุนว่าเออ คนไม่เอาทักษิณเยอะแยะแต่ถามว่า ประเทศชาติจะได้อะไรตรงนั้นบรรยากาศในการลงทุนในวันนี้เห็นไหมคะไปอ่านข่าวกันบ้างว่าวันนี้ประเทศไทยเราได้รับโอกาสอะไรดีๆมากมายขณะที่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอยู่ยังไม่ครบสี่ปีเลย แล้วถ้าเกิดว่ามีการปลุกม็อบลงถนนแบบนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันหายว่าไปกับตาเพราะคนเพียงไม่กี่คนไม่ใช่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนี้ด้วยซ้ำไป ใครจะรับผิดชอบ การขายชาติขายแผ่นดินในวันนี้ที่ไปกล่าวหากันดิฉันบอกว่าคนเนี่ยนะคะ เขามีสมอง คือไปพูดแล้วเขาเชื่อตามอันนั้นก็อีกส่วนหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้เขาเข้าไปหาข้อมูลได้ค่ะ ว่าอะไรคืออะไรอย่างที่พูดกันมาเนี่ยเขาก็ไปหาข้อมูลได้เหมือนเหมือนกันกับพวกมึงนั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยการที่จะยกตรงตรงนี้มาบอกว่าไม่ได้แล้วจะต้องกำจัดมันก็ต้องถามเหมือนกันค่ะว่าถ้าทักษิณทำความเสียหายให้กับประเทศพวกคุณบริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่เคยทำความเสียหายให้กับประเทศเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นที่เป็นคดีที่คุณได้รับคดีที่คุณได้ถูกดำเนินคดีไปมันคืออะไร นะคะ ดิฉันบอกว่า คนที่เป็นนักกฎหมาย จะสอนนักศึกษายังไงคะ คุณจะเอาเรื่องกฎหมายข้อไหนไปตัดสินถูกผิดคนน่ะ และอะไรคือบรรทัดฐาน ในเมื่อกฎหมายเนี่ยนะคะมันได้รับการละเมิดอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันตามช่องต่างๆที่เอากฎหมายเนี่ยนะเหมือนกับตัวเองเนี่ยคือเป็นตำราทางกฎหมายที่ออกไปพูดสื่อที่ไม่เคารพประชาชน ไปเอาคนขี้คุกขี้ตารางฟันถูกฟันผิด ก็ยังเอามาออกลอยหน้าลอยตา อย่างนี้ดิฉันถามว่าการเอาคนออกมาพูดเอาความเครียดแค้นของตัวเองเนี่ยนะออกสื่อ มันคือการทำอะไรฮะพวกคุณกำลังปลุกปั่นยุยงให้เกิดความไม่สามัคคีพวกคุณกำลังทำให้คนในประเทศนี้เกิดความเกลียดชังกันแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเรื่องอย่างนี้สื่อมันไม่ต้องรับผิดชอบเหรอฮะ คือดิฉันอยากจะรู้ตรงนี้เท่านั้นเองค่ะคือมันเป็นสิทธิของคุณอยู่แล้วแต่ฉันก็กำลังจะถามว่าพวกคุณไม่มีจิตสำนึกเลยเหรอคะคุณรักชาติยังไงอ่ะ คุณถึงเอาคนมานั่งนะคะในการที่จะปั่นให้คนเนี่ยเกลียดคนนั้นเกลียดคนนี้เพื่ออะไรฮะ